แล้ววันนี้เห็นหน้าสดแบบนี้เพราะเราจะมา get ready with me กันค่ะเราต่อไปก็จะลงกลอรี่เลย อืมให้เห็นเดทกับหนุ่มฝรั่งครั้งแรก คนเนี้ยเขาเข้ามาทักฉันค่ะ เดินเข้ามาแล้วก็มาคุยด้วย อ่า เราก็แบบ สวยอะ่ะ งั้นแลก contact กันไหม มาทำอะไรอะ่ะ ไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ ตื่นเต้นมากวันนี้นะคะ เห็นหน้าสดแบบนี้ วันนี้เราจะมา feel เมาท์มอยกันนะคะ ทุกคนวันนี้ทุกคนต้องเป็นเพื่อนอิง เราจะไม่มีพี่อิงน้องอิง เพราะว่าเราจะไปเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เพื่อนอิงไม่อยู่บ้านเลย อยู่คนเดียว เออ อยู่คนเดียวมากๆ เหงาอ่ะ งั้นเรามาคุยด้วยกันโอเค แล้ววันนี้เห็นหน้าสดแบบนี้เพราะเราจะมา get ready with me กันค่ะมาทำอะไรอ่ะ ไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเอาวันนี้จะเป็นครั้งแรก เพราะว่าอยากเล่าให้ฟังด้วยแหละ ก็เหงาอ่ะ อยากแบบ feel เมาเล่าให้ฟัง วันนี้อิงจะไปเดทกับหนุ่มฝรั่งครั้งแรก ในชีวิตเลยนะ ในชีวิตจริงๆ เดทกับหนุ่มฝรั่งครั้งแรกในชีวิต คือต้องบอกก่อนชอบฝรั่งเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เราเราชอบดูหนังนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามาต่างประเทศด้วย เพราะเราอยากใช้ชีวิตแบบแบบฝรั่งอะก็เลยย้ายตัวเองมานะคะ <laughs> โอเค ก็คือชอบฝรั่งนะ แต่ว่าถามว่าแต่ก่อนเคยคุยไหมคุยนะ แต่ว่าเราไม่เคยถึงขั้นที่จะแบบนัดเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นจะรู้สึกว่า เขาจะลักพาตัวเราหรือเปล่า
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เขาจะแบบทำอะไรเราหรือเปล่า <laughs> เออ แต่อันเนี้ย คนเนี้ยเราไม่ได้แบบว่าเจอกันผ่านแอปหรืออะไร เขาเข้ามาทักฉันค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพักไว้ก่อน มันเขินมันไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเล่ากัน วันนี้จะมี vlog ให้ดูด้วยเป็นอิงเกริ่นกับเขาไปแล้วแหละว่าแหละเฮ้ย เห็นปะเขินลิ้นพันกันหมดเลย อิงมีเกริ่นกับเขาไปแล้วแหละว่า เดี๋ยววันนี้จะขอถ่ายนิดนึงนะ ซึ่งเขาก็แบบถ่ายเลยไม่เป็นไรจ้า ให้ถ่ายนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนประเทศอะไรมาจากชาติไหน ตอนนี้เที่ยงแล้ว ผู้ชายนัดสองโมงรีบเรามารีบๆกันโอเค ตอนแรกเนี่ยจำได้ไหมคะว่าอิงเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยเป็นสิวจำได้ป่ะคลิปคลิปก่อนหน้านั้นอะที่ที่ตอนนั้นอยู่ชนบทก็คือตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่เมลเบิร์นแล้วนะคะเผื่อคนไม่รู้ก็คือ
ตอนนั้นอ่ะอิงก็อัดอาหารผิวอ่ะอัดอาหารผิวแบบเยอะมากกินกินกินทุกวันกินทุกวันกินทุกวัน
ถึงขั้นที่มีวันหนึ่งแบบบางทีกินสามเม็ดเลยก็มีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอากาศมันแย่จริงๆแล้วก็ผิวหน้าอิงตอนแห้งแห้งแบบแห้งมากเป็นสิวง่ายซึ่งตอนนี้มันดีขึ้นมากจริงๆดู เห็นแดงๆแบบนี้คือผิวหน้าอมชมพูนะคะ ตอนนี้เชื่อมากว่าการที่ดูแลตัวเองจากข้างในเนี่ยมันส่งผลได้ดีมากจริงๆนะคะ เพราะว่าปกติไม่เคยกินอะไรที่มันยาวนานต่อเนื่องขนาดนี้มาก่อน ตัวที่เรากินก็เป็นตัวนี้เลยจ้า โชว์เยอะหน่อยเพราะว่ากินจริงเราแบกของพวกนี้นะคะมาจากประเทศไทยถ้ามันหมดก็จะฝากหิ้วอย่างละสามทำไมอิงต้องมีอย่างละสามด้วยอะเพราะว่าอิงเป็นคนขี้ลืมค่ะเป็นคนขี้ลืมมากๆที่บอกว่าไม่เคยกินอาหารเสริมตัวไหนเนี่ยแล้วกินได้นานอ่ะเพราะว่าลืมเพราะฉะนั้นอิงเลยต้องมีสามตัวอย่างตัวเนี้ยเหลือน้อยหน่อยเพราะว่าอยู่หัวนอนแล้วก็อันนี้ก็ในครัวอันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นอันนี้ก็เป็นทริคที่ดีนะคะใครที่ชอบลืมอะไรแบบนี้ก็เอาไปวางไว้ในบริเวณที่เราแบบอยู่ใกล้ๆอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันอย่างละสามเรากินให้ดูเลยเพราะเดี๋ยวลืมตอนเช้าเนี่ยอิงจะกินสีชมพูสองเม็ดแล้วก็สีส้มสองเม็ด แบบนี้เลย
เรียบร้อย
อิงอะกินไปหลายเซตมากดูได้จากนี่ตรงนี้ถามว่ามันยังมีรอยๆเหลืออยู่ไหมยังมีอยู่นะคะแต่มันดีขึ้นมากเพราะว่าตอนแรกอะคือมันแบบมันยิ่งใหญ่มากแต่งหน้ากลบก็ไม่หมดแต่ตอนนี้แต่งหน้าแล้วดีขึ้นแบบกลบชัดเพราะเราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ไงคะรองพื้นตอนนี้เอาอยู่แหละตอนนี้หน้าสุขภาพดีแข็งแรงมีคนเข้ามาถามเหมือนกันว่า
พี่อิงหนูอยากผิวแข็งแรงขึ้นผิวนุ่มเนียนขึ้นหนูกินแค่สีชมพูได้ไหมหรือว่าหนูอยากแบบเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายตัวเองอยากกินวิตามินซีกินแค่สีส้มได้ไหม
ถามว่ากินได้ไหมจริงๆมันก็กินได้แหละแต่ว่าส่วนตัวอิงเองที่ทดลองมานะคะเรากินคู่กันไปเลยเพราะว่ามัน double มัน boost อะทุกคนมัน boost ผิวเราให้มันดีขึ้นถามว่ามันใช้เวลาไหนมันใช้เวลาค่ะเพราะตอนนี้อิงกินประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วก็ตั้งแต่ชนบทคราวที่แล้วจริงๆกินมาก่อนที่ไทยแล้วด้วยคนบางคนซื้อไปเซตหนึ่งโอ๊ยกินเดือนเดียวไม่เห็นเห็นอะไรเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน กินต่อเนื่องค่ะเราต้อง maintain โอเคไหมทุกคนเราต้อง maintain นะคะแล้วทำไมถึงบอกให้ต้องกินคู่กันนะคะเพราะว่าสีส้มมาช่วยให้สีชมพูเนี่ยดูดซึมได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นสีชมพูตัวนี้เขาช่วยเรื่องผิวผิวแข็งแรงทำให้ผิวเราแข็งแรงแล้วก็เหมือนกับว่าผิวเราแบบเด้งฟูคือถามว่าทำไมมันดีใช่ปะเพราะว่าเขาเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวมันก็เลยแบบดูดซึมได้ดีสีส้มเป็นวิตามินซีนะคะเอออันนี้ดีมากเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาช่วยแบบว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานะคะก็จะเป็นวิตซีตัวนี้แล้วโทษนะคะหนึ่งแคปเล็กๆแบบนี้ใครจะไปเชื่อว่าเนี้ยมีมะเขือเทศสามสิบสี่ผลสามสิบสี่ผลอยู่ในนี้ ตัวนี้ช่วงไหนที่มีสิวกินตัวนี้มันก็จะเหมือนกับว่าสิวมันจะแห้งไวนะคะรอยก็คือจะแบบจางไวแนะนำให้ทานคู่กันอย่าทานตัวใดตัวหนึ่งเพราะเขาส่งเสริมกันโอเคนะเราเข้าใจกันลงสกินแคร์กันเลยดีกว่าอย่างที่บอกว่าอิงอาจจะไม่ค่อยใช้ไม่อยากใช้หลายตัวมาก <laughs> แต่มีเยอะมากเพราะเราตุนไว้นะคะตัวนี้เราตุนไว้ชอบตัวไหนอีกก็จะใช้ตัวนั้นเพราะมันไม่แพ้ใครเออถ้าไม่แพ้ก็ใช้ต่อเนื่องแล้วมันเห็นผลด้วยอ่ะก็ใช้ต่อเนื่องไปเลยตัวนี้นะคะ ไม่รู้อะทาแล้วรู้สึกว่าเรากล้าหน้าสดมากขึ้นอันนี้สำหรับตัวอิงเองนะโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มลงสกินแคร์กันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็คือเป็น อันนี้ เซนเทล่านะคะ
ลงไปเลย
ตัวต่อไปก็จะลงกลอรี่เลย อืม ให้เห็น
ไม่ค่อยชินเลยมาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้ดูอะ
ดูดิ ซึมดีมาก ซึมไวมาก หลังจากใช้ตัวเนี้ยจำได้ว่ารอยสิวพวกแบบรอยดำเนี้ยมันก็จางลงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเด่นมาก ตัวนี้นะคะ อิงก็จะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วย ตอนคืนอิงใช้แบบโบกนะคะ
ทารอบนึงเสร็จปุ๊บก็อีกรอบนึงอัดไปเลยจ้ะ
ซื้อได้ที่ตัวแทน Glory ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเขาจะไม่มีขายใน Shopee Lazada นะ ถ้าไปเห็นใน Shopee Lazada ของปลอมนะคะ หรือจะเข้าไปดูในรีวิว IG ของ Glory ก็ได้ค่ะ ขึ้นตรงนี้ปรึ้งสวยละ ไปเดทแบบนี้เลย โอเค มาเข้า part การแต่งหน้ากันนะคะ เมื่อกี้บำรุงผิวไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดด ที่นี่ก็คือเห็นแบบเหมือนไม่ร้อน หนาวหนาวแต่ว่าแดดมานะคะ แดดมีนะคะ ครีมกันแดดเองก็ใช้ตัวนี้ตัวเดิม โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เริ่มเล่าแล้วนะ ปกติแล้วต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าอิงเป็นคนที่ไม่ไปกินข้างนอกอะค่ะ อยู่ที่ไทยเนี่ยเพื่อนก็จะรู้เลยว่าชวนไปไหนก็ไม่ค่อยจะได้ไปนะคะ แบบไปพวกร้านเหล้าร้านผับอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไทยอะเรายังไม่เข้าผับเลย เรายังไม่แบบเที่ยวอย่างนั้นเลยใช่ปะก็คือวันนั้นที่ไปเจออะ เพราะว่าอิงมีเพื่อนคนนึง ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านั้นก็จะเห็นว่าอิงมีเพื่อนเด็กอินโดคนนึงนะคะ ที่ชื่อมูติอะ มูตินี่ก็จะเป็นเพื่อนที่เราแบบว่าเออสนิท มาเจอกันที่นี่แหละ แล้วก็สนิท ก่อนนั้นเราไปเที่ยวซิดนีย์เนาะ แล้วก็กลับมาที่เมลเบิร์น เขาก็มาด้วย แล้ววันสุดท้ายของเขาที่เนี่ย ก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยากอยากจะลองเข้าเข้าร้านบาร์ดู แต่ไม่ใช่ผับนะคะ ต้องบอกก่อนไม่ใช่ผับ เพราะเราสามคนอิงมินมูติเนี่ยไม่ใช่สายที่เข้าผับ ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนมาพอดี มุกส่งเสียงหน่อย
ฮัลโหลทุกคน
เสียงมัน เสียงมันไร
เสียงแบบต้องการน้ำอ่ะ
เสียงแบบต้องกินน้ำก่อน โอเค เพื่อนกลับมาแล้ว แล้วเพื่อนก็มุกก็ยังไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเล่าเหมือนกับเล่าให้เพื่อนฟังจริงๆ เพราะนี้คือเล่าให้เพื่อนฟัง คือกูเล่าให้มึงฟัง
คือนั่งอยู่ตรงข้ามกัน
เออ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงข้ามเลยนะคะ เออ ตอนนั้นอะเราอะอิงอะ ก็ ไปนั่งคุยกันใช่ปะไปกันข้างล่าง แล้วทุกคนสามคนนี้มันเป็นคนที่อิงมูติมินอะ
เป็นคนที่พูดไม่เก่งหมายถึงว่าถ้าอยู่ที่แปลกก็จะเงียบ แล้วก็คือการไปกิน เหล้าครั้งนั้นอะคือนั่งกันใกล้ๆกันแต่นั่งแยกกันเล่นโทรศัพท์แต่ละคนคือก้มหน้าแล้วคือแบบงงว่ามาไหมวะ
เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
เออเหมือนเรามาทำไมอะแบบ แล้วหางตาเราอะไปเห็นผู้ชายสองคนว่าเหมือนพยายามจะแบบเอ๊ะจะจะแบบเข้าไปดีไหมเข้าไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็คิดว่าคงไม่ใช่กลุ่มเราคงไม่ใช่แก๊งเรา
แล้วผู้สักพักหนึ่งผู้ชายสองคนก็เดินเข้ามาจริงๆ เดินเข้ามาแล้วก็มาคุยด้วย อ่า เราก็แบบอืม สวยอะตอนนั้นสวยแน่เลย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการคุยครั้งนั้นเขาไม่ได้มาจีบ เรารู้เลยว่าไม่ได้มาจีบ แต่วันนั้นอ่าเรื่องพีคมันคืออยู่ตรงนี้ ตอนก่อนจะกลับ
เขาก็ถามว่าเราอยู่แถวไหน กูก็บอกไปว่าเราอยู่แถวเซนต์คิลดาใช่ป่ะ ใกล้ beach เขาเออเขาเคยไปครั้งเดียวเอง เขาก็แบบเออเนี่ยอยากมา beach อีกอะไรเงี้ยใช่นี่ก็บอกว่าอ้าวว่างๆก็มาสิ
งั้นแลก contact กันไหม แต่ตอนนั้นบอกตรงๆนะว่าไม่ใช่สเปค ตอนคืนมั้งเขาทักมาว่าแบบที่คุยกันว่าอาทิตย์นี้จะไป beach ยังไปอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออว่าโอเคได้ ได้เลยได้เลย แล้ววันอาทิตย์อะไอ้มุกมันหยุดพอดี มึงหยุดพอดีจำได้ปะเออปกติมุกมันจะไม่ได้ว่างวันอาทิตย์นะคะ
ใช่อยู่พอดี
แต่ว่าวันนั้นมันหยุดพอดีนี่ก็เลยแบบว่าหูงั้นกูเอาเพื่อนไปเลยค่ะ <laughs> เป็นคนที่กลัวไงคือเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากไปไหนสองคนก่อนในครั้งแรกอะต้องเอาเพื่อนไปด้วย
ไม่ได้เพื่อนหนึ่งคนด้วยนะ
เอาเพื่อนไปถึงสองคนก็คือผู้หญิงสามชายหนึ่งงงมากมันเป็นแบบหญิงไทยสามคนแล้วผู้ชายหนึ่งคนแล้วงงว่ากินข้าวไปก็แบบภาพนี้มันแปลกๆ อ่ะต้องบอกก่อนว่ามุกไปเจอมาแล้ว แต่มุกก็ไม่รู้เรื่องก่อนหน้านั้นว่าเราไปเจอกับคนนี้มาได้ยังไง มุกเจอมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีน่ารัก <laughs> ไม่น่ารักจริงแบบแบบนิสัยเขาอะ
ได้ค่ะ เขาไม่ทำให้เราเขาไม่ทำให้เราและเพื่อนเราอย่างมุกกับมินเนี่ยรู้สึกว่า
มันไม่ awkward อะแล้วมันก็เหมือนกับเข้าใจว่าพยายามชวนคุยอะเออ
แยก เออ เออเออแบบถามว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็เอาง่ายๆว่าคุยกันถูกคอก่อนกลับอ่ะเขาพูดว่าสนุกดีนะวันนี้อาทิตย์หน้าเอาอีกไหมก็เลยบอกว่าได้อาทิตย์หน้าเหรอก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะไปอาทิตย์หน้าขอถ่ายคอนเทนต์ได้ไหม ก็เดี๋ยวจะไปให้ดูเนี่ยเสร็จจากแต่งหน้าตรงนี้เด็กจะเป็น vlog แต่ว่าไม่ไม่ไม่ยาวนะคือจะให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นนะคะเสร็จแล้ว ทาปากแล้วก็เดี๋ยวไฮไลท์เสร็จละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันว่า เขาแบบ เป็นยังไง เราทายด้วยนะว่าแบบชาติไหนอ๋อรู้แล้วลืมอะไรกูลืมปัดแก้มค่ะ
เออลืมปัดแก้มจริงๆ
โอเคเรียบร้อยพร้อมออกเดินทาง เส้นทางของนางทัวดี Look at you standing like <laughs> Let's go. Okay, may I?
Cutlery when we went, we might need to
Yeah. Actually, they have some box, but we don't have one, right? This one, it has to be in landscape. <laughs> วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอบเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเดินเยอะมาก แต่ว่าใดๆก็คือดีค่ะ อาหารดีบรรยากาศดี ทายกันมาด้วยนะว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอตัวไปนอนก่อนง่วงมาก ง่วงแบบง่วงมากๆ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปอะไรบอกมาได้นะ เม้นมาได้ หรือพูดคุยกันได้ว่าแบบเฮ้ยถามประสบการณ์ใดๆ ถามมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Oh, yeah. Oh.